ดาวย้ายราศีเดือนธันวาคม 2564 4 ลัคนาราศีที่ดวงปังสุดๆ จะมีลัคนาราศีใดบ้าง และ 2 ลัคนาราศีที่ต้องระวังในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะมีลัคนาราศีใดบ้าง ไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยในระบบ 10 ลัคนา และมีความตั้งใจอยากเห็นคนไทยทุกคนใช้ประโยชน์จากการตรวจดวงชะตา เพื่อเป็นเข็มทิศปลดล็อกปัญหาชีวิตด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวของพี่หมอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้เรากลับมาอัปเดตดาวย้ายราศีทั้งหมดในเดือนธันวาคมนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ เริ่มช่วงต้นเดือนในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นะครับ ดาวศุกร์ย้ายจากราศีธนูนะครับ เข้าสู่ราศีมังกร ตามมาด้วยวันที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับ มี 2 ดาวย้ายราศีพร้อมกันนะครับ คือดาวอังคาร ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ และดาวพุธย้ายจากราศีพิจิกนะครับ เข้าสู่ราศีธนู ส่วนดาวอาทิตย์นะครับ จะย้ายจากราศีพิจิกนะครับ เข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ จุดสำคัญในการย้ายราศีของดาวจรต่างๆนะครับ จะส่งผลชัดเจนเมื่อเข้าในราศีนั้นนะครับทำให้ลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นลัคนาราศีที่ดวงปังสุดๆนะครับ เด่นมากด้านการเงินสภาพคล่องจะกลับมาดีขึ้นจากเดิมมากๆนะครับ และชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีกุมนะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 2564 ที่ผ่านมา ส่งผลดีมากๆนะครับ ในการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับ ทั้งงานหลักและงานเสริม ทำให้มีช่องทางหารายได้นะครับ เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดาวศุกร์ย้ายมาทับจุดเกิดแบบเต็มๆนะครับ พี่หมอบอกเลยว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ ที่จะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังคิดและวางแผนอยู่ในช่วงจังหวะดาวช่วงนี้นะครับ จะมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนนะครับ แต่ยังต้องระวังเรื่องรายจ่ายหรือปัญหาเก่าด้วยนะครับ เพราะดาวเสาร์ยังคงทับจุดเกิดอยู่นะครับ วางแผนกันให้ดีด้วยนะครับ อันดับที่2นะครับ ยกให้แก่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงยังปังต่อเนื่องนะครับ หลังจากดาวพฤหัสนะครับ ย้ายเข้าราศีกุมนะครับทำมุมโยกหน้า ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ เป็นภพการเงินรายได้อีกทีนะครับทำให้ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ในเรื่องการเงินเด่นมากนะครับ มีโอกาสรับเงินก้อน ประกอบกับดาวพุธนะครับ ที่ย้ายเข้าทับจุดเกิดด้วยแบบนี้ มีแต่คนติดต่อเข้ามาหารายได้ได้มากขึ้นนะครับ อยากให้โฟกัสในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงนะครับ หรือกลุ่มโซเชียลต่างๆนะครับ เพราะโอกาสของชาวลัคนาราศีธนูนะครับอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ ดวงปังอันดับที่3นะครับคือชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ จะเด่นมากเรื่องความรักนะครับ หลังจากที่บางคู่นะครับต้องเลิกลากันไป หรือมีเหตุทะเลาะกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมา หรือคู่ไหนนะครับที่มีปัญหาจะกลับมารักกันมากขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะครับ จะพบเจอคนรักหรือคนถูกใจนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นช่วงที่ดวงความรักเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงปังอันดับที่4นะครับ ยกให้แก่ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ จะเด่นมากๆนะครับ ในเรื่องโชคลาภการเงินในระยะสั้นๆนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครคิดที่จะวางแผนเรื่องงานหรือการลงทุนต่างๆนะครับทำได้เลยช่วงนี้จะเด่นและดีมากๆ ที่สำคัญนะครับ เป็นลัคนาราศีที่จะมีโชคลาภในเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับ หรือการลงทุนต่างๆนะครับ จะได้รับเงินง่ายมากๆ แต่ต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะจะมีโชคช่วงสั้นๆเท่านั้น ส่วนลัคนาราศีที่ต้องระวังในเดือนธันวาคมนี้นะครับ คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต้องระวังมากๆด้วยอำนาจพระราหูนะครับ ที่ยังคงเล็งดวงชะตาอยู่นะครับ บอกเหตุในเรื่องเคราะห์กรรมต่างๆได้มาถึงแล้วนะครับ ยิ่งเรื่องคู่ครองคนรักมีปัญหาเยอะมากๆนะครับ บางคู่ต้องเลิกลากันไปแล้วที่ผ่านมา ประกอบกับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดาวอังคารย้ายมาร่วมวงด้วย ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากๆ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะครับ เช่นการเดินทางการขับรถขับลานะครับ ของมีคมต่างๆนะครับ ส่งผลร้ายในเรื่องการเจ็บตัวหรือเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุดนะครับ คือการทำบุญไหว้พระนะครับ ถ้ามีเวลาก็สวดมนต์ภาวนาจิตนะครับ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็จะส่งผลให้ข้ามช่วงเวลาร้ายๆแบบนี้ไปได้นะครับ ถึงจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รุนแรงมากนะครับ อีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับที่ต้องระวังเช่นกันคือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เดิมทีมีพระราหูนะครับทับจุดเกิดอยู่ เป็นตัวบอกชัดเจนว่าเคราะห์กรรมเนี่ยถึงแล้วเช่นกันนะครับ และในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ เชื่อว่าทุกคนได้ประสบกันมาพอสมควรแล้วนะครับ อยากให้เพิ่มความระวังในเดือนธันวานี้อีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของอุบัติเหตุในรูปแบบต่างๆนะครับ รวมถึงการกระทบกระทั่งกับคู่ครองคนรักนะครับ จะรุนแรงในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างมากนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงกันนะครับ จะได้ลดความรุนแรงไปได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว และให้หมั่นทำบุญบ่อยๆนะครับ ตามโอกาสและกำลังทรัพย์ของตัวเองนะครับ จะพ้นช่วงเวลาร้ายแบบนี้ไปได้นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ จะเห็นว่าดาวย้ายราศีนะครับ จะเป็นตัวบอกเหตุในเรื่องราวทั้งดีและร้ายนะครับ อยู่ที่ว่าลัคนาสถิตราศีใดนะครับ ก็จะได้รับผลตามนั้นนะครับ ซึ่งการตรวจดวงชะตาอย่างน้อยที่สุดนะครับ จะทำให้เรามองเห็นภาพใหญ่ในชีวิตนะครับ แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจหรือวางแผนให้ถูกต้องตามช่วงเวลาทั้งดีและร้ายนะครับ จะเป็นการใช้ประโยชน์จากการตรวจดวงชะตาได้มากๆเลยนะครับ ส่วนเหตุดีเหตุร้ายจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปนะครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆนะครับ ถูกกำหนดไว้ในพื้นดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนไว้แล้วนะครับ ไม่มีดวงชะตาใดนะครับ ใหญ่เกินกรรมไปได้นะครับ แต่มนุษย์เรานะครับสามารถอยู่เหนือดวงชะตาได้ ด้วยการรู้จังหวะชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วนำมาปรับใช้ในเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วนำมาวางแผนในอนาคตได้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับตรวจดวงชะตาด้วยตัวเองในปี 2565 นะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ